วันที่ 16 กรกฎาคม 2557 คณะทำงานตรวจสอบปริมาณข้าวคณะที่ 46 โดยมีนายวีรยุทธ สุขเจริญ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานคณะทำงาน พร้อมด้วยพันเอกสถาพร บุญชู รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 24 รองประธานพันตำรวจเอกชัยพงษ์ ทรงพลนพจร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี นายนครบุตรีวงศ์ การค้าภายในจังหวัด นายภัทรฉัตร ผดุงกล ผู้ประสานงานอคส.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เดินทางไปทำการตรวจปริมาณข้าวที่โกดังกลางหลังที่ 2 ของโรงสีอุดรชัยธนาสินเจริญ ถนนอุดรหนองคาย ตำบลนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยได้พบว่าโกดังดังกล่าวมีข้าวเหนียวเสื่อมคุณภาพบรรจุอยู่ในกระสอบป่านที่ระบุว่าเป็นข้าวหอมมะลิ และยังพบอีกว่ามีกระสอบป่านที่บรรจุข้าวใส่รหัสบัญชีผิดที่ไม่ได้มีอยู่ในบัญชี ซึ่งทางคณะทำงานได้รายงานด่วนถึงแม่ทัพภาค 2 ส่วนอคส.จังหวัดได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐาน นายวีรยุทธ สุขเจริญ ประธานคณะทำงานได้เปิดเผยว่า
วันนี้เข้าตรวจหลังแรกเป็นหลังที่2นะครับหลังที่2นี่จะมีข้าวทั้งหมด8กองเป็นข้าวเหนียวขาว 10% ครับ จำนวนทั้งสิ้น 89,201 กระสอบครับ
ของปี
ของปี 5556 ครับ
ครับ
นะครับสิ่งที่ตรวจพบ มีข้อผิดสังเกตก็คือเราได้ขุดกองข้าวนะครับในกองที่8นะครับ ในกองที่8เนี่ยไปพบกระสอบข้าวที่ข้างกระสอบพิมพ์ไว้ว่าเป็นข้าวหอมมะลินะครับ แต่พอเราเจาะสดฉ่ำออกมาดูแล้วกลายเป็นข้าวเหนียว นะครับซึ่งตามสเปคก็จะต้องเป็นข้าวเหนียวนะครับแต่ต้องเป็นข้าวเหนียวที่มีคุณภาพแต่เจาะออกมาแล้วจะเป็นข้าวเหนียวที่มีสีเหลืองค่อนข้างมากนะครับ สังเกตดูว่าแทบจะทุกกระสอบที่พิมพ์ไว้ว่าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ย จะเป็นข้าวเหนียวที่เป็นสีเหลืองค่อนข้างจะเสื่อมคุณภาพ
ครับ
นะครับ ส่วนอีกกองหนึ่งที่ตรวจพบก็คือจะมีรหัสกระสอบที่ผิดไปจากบัญชีนะครับคือกองที่4ฮะ จะมีรหัสของข้างกระสอบเนี่ยจะเป็นหนองคาย04ซึ่งในบัญชีที่ระบุไว้เนี่ยไม่มีรหัสกระสอบอันนี้อยู่ในโกดังในหลังนี้ครับ
แล้วเรื่องนี้ จะดำเนินการไงครับ
ครับในขณะนี้ทางคณะทำงานได้รายงานตรงไปยังที่กองทัพภาคที่2และที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับและเราจะบันทึกไว้ในเอกสารการตรวจนะครับในขณะเดียวกันวันนี้ในการตรวจเรามีทางกองกำกับการตำรวจภูธร จังหวัดนะครับได้มาร่วมตรวจด้วยก็เลยได้เชิญทางผู้กำกับกองเมืองนะครับมาบันทึก ประจำวันไว้นะครับเป็นหลักฐานครับผู้ที่รับผิดชอบทั้งหมด4หน่วยงานเป็นผู้ปิดคลังไว้ครับ
ข้าวที่ผิดปกติเนี่ย
ครับ
หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบบริษัทเซอร์เวเยอร์หรือเปล่าครับท่าน
Surveyor ในฐานะที่เป็นผู้ที่รับผิดชอบดูแลข้าวที่ส่งเข้ามานะครับก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบครับ
ชิดบริษัท
แต่คู่สัญญาก็คือองค์การคลังสินค้าก็จะต้องเป็นคู่สัญญากันอยู่ครับ
เบื้องต้นนี้ทางคณะทำงานจะให้อคส.จังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกับทางเซเวเยอร์ซึ่งเป็นคู่สัญญากันไปทำการแจ้งความเป็นหลักฐานพร้อมกันนี้ก็ขอให้อคส.อุดรธานีให้รายงานเหตุการณ์ไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อสั่งการดำเนินการในส่วนโกดังที่มีปัญหาก็ขอให้ทั้ง4หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้ทำการปิดคลังห้ามเคลื่อนย้ายข้าวสารดังกล่าวเอาไว้ก่อนทั้งนี้จะต้องมีการตรวจรายละเอียดของเอกสารด้านนางภัทรฉัตร ผดุงกลผู้ประสานงานอคส.จังหวัดอุดรธานีได้กล่าวว่าจะเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์เป็นหลักฐานกับเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีเพื่อรอให้ผู้บังคับบัญชาสั่งการต่อไปอย่างไรก็ตามสำหรับเซเวเยอร์ที่รับผิดชอบในส่วนนี้คือบริษัทนาวินเซเวเยอร์จำกัดมีนายวรดลนันทรุจินนท์เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทแต่ขณะนี้ทราบว่าได้เสียชีวิตไปแล้ว